เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีสวัสดีครับที่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Toyota Exsior หลังคา sunroof นะครับคันนี้สภาพกิ๊บๆเลยกับราคาเพียง สามหมื่นสองพัน บาทนั่นเองสมบูรณ์ครบถ้วนทั้งภายนอกภายใน พร้อมใช้นะครับคันนี้เครื่อง สาม เอส จี อี ครับ สาม เอส จี อี แรงๆเลยนะครับ ขับดีวิ่งดีแน่นอน เกียร์ซิ่ง MT เกียร์ธรรมดานะครับเข้าครบทุกเกียร์ไม่เด้งไม่หลุด รถพร้อมใช้นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบภายในสมบูรณ์ เบาะสวยๆห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าข้างหลังมีหลังคา sunroof ครับช่วงล่างแน่นดิสเบรกทั้งสี่ล้อล้อ ที อี ขอบสิบเจ็ดครับอย่างหล่อครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ โดยรวมแล้วพร้อมใช้ครับรถสภาพดีมากเจ้าของดูแลดี ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยเลือกซื้อประจำทุกวันแต่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับรถสวยๆพร้อมใช้ ปีเก้าแปดครับราคาเปิดมาที่ สามหมื่นสองพัน บาท เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับสนใจติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ พิกัดดูรถอยู่บางใหญ่นนทบุรี สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ